เป็นความผิดขึ้นมานะคะ
นั่นครับคือต้องต้องฝากท่านผู้ใหญ่ที่ถ้าได้มีโอกาสชมรายการของเราฝากด้วยนะปัญหานี้แก้ครับท่านจะได้บุญมหาศาลเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เมื่อสักครู่เราติดค้างกันในเรื่องของประกันรถหมด
ครับ
อาจารย์บอกว่าเนี่ยกรณีถ้าเกิดประกันรถหมดแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้โหลำบากขึ้นมาละ
ครับ ครับ
นะคะ
อย่างเคสผมเนี่ยก็คือต้องทำใจครับคือถือว่า
ค่ะ
เป็นความประมาทเลิศของเราเอง ไม่เช็คก่อนนะก็คือที่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านประสบปัญหาเดียวกับผมก็คือ
อืม
ควรเช็คครับว่ารถของเราเนี่ยประกันขาดแล้วหรือยังแล้วถามว่าทำไมผมไม่ได้รับส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์จากบริษัทประกันนะแต่ผมเชียร์ยังไงให้ซื้อประกันครับหนึ่งเป็นการช่วย
อย่างน้อยก็
<coughs> ป้องกันปัญหาเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะบรรเทาเบาบางกันไปได้บ้าง
เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปนั่งคุยไม่ต้องมานั่งเถียงกัน
ค่ะ
ให้ประกันเข้ามาจัดการเคลมให้แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ประกันผมต้องเรียนงี้หัวใจสำคัญฮะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อประกันชั้นหนึ่งที่ราคา สองสามหมื่นบาท
ค่ะ
นะครับ ประกันเนี่ยมันมีประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ค่ะ คือมันมีหลายประประเภทที่เราจะสามารถที่จะไปเลือกได้
ผมแบ่งแล้วอธิบายให้คุณฟังง่ายๆนะครับท่านผู้ฟังฟังให้ดีจะจดได้จดเลยนะครับไอ้ประกันชั้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาบังคับสำหรับพวกรถใหม่ เวลาจะซื้อรถใหม่ต่างๆนะฮะแล้วก็พวกนี้เนี่ยก็สังเกตไหมซื้อรถเขาบังคับเลยบางรายก็แถมประกันบางรายก็ไม่แถมประกันตรงนี้ค่าประกันประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองสามหมื่นบาท
ค่ะ
เวลาซื้อประกันต้องโดยเฉพาะประกันชั้นหนึ่งถามให้ดีฮะค่าเบี้ยจะต่างกันมันมีซ่อมอ้างซ่อมห้างกับซ่อมอู่
อา นั่นแหละ
นะครับแล้วคนขายประกันก็ไม่บอกให้ครบ เขาบอกว่าเราไม่ถาม จริงๆแล้วเขาเป็นหน้าที่เขาต้องบอกเรา
ค่ะ
คำว่าซ่อมห้างหมายความว่า
เออ
เขาเอาไปซ่อมที่ศูนย์อย่างเช่นคุณซื้อรถยี่ห้อโตโยต้า ถ้าคุณซื้อซ่อมซื้อประกันแบบซ่อมห้างเวลาเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยคุณเอารถเข้าไปที่ศูนย์เพราะศูนย์โตโยต้าเหล่านั้นก็จะมี ศูนย์ซ่อมสีของโตโยต้าโดยเฉพาะสีก็จะเป็นสีเกรดเดียวกันมาตรฐานเดียวกันกับ
ค่ะ
ตัวรถ
อ๋อ อาจารย์คะ เดี๋ยวเรามากันต่อเรื่องของประกันเรื่องของซ่อมห้างซ่อมศูนย์นี่แหละไว้ก่อน
อ่ะครับ
แต่ตอนนี้นะคะมีสายจากอุบลนะคะ
ครับ
คุณทูลนะคะ จะปรึกษาอาจารย์เรื่องของที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะคุณทูลคะ
จ้า
ค่ะ คุณทูลปรึกษาอาจารย์เรื่องของที่ดินใช่ไหมคะ เรื่องราวเป็นมายังไงคะ
ค่ะคือที่ดินของยายนาที่นายมันมันมีโฉนดสิบหกไร่
ค่ะ
ครับ
เวลาฉันฉัน ฉันบอกว่า จางวัดให้หน่อยอยากเอา เอาตามที่แบบนี้นี่แหละ
ค่ะ
วัดให้มันตรงไปเลยเพราะว่าคันนามันไม่ตรงนะคะ
ค่ะ
ออกมาเขาไม่วัดเลยเขามาว่องมันแง่งไปเลยนี่มันมันเป็นยังไงเขาก็โทรมาบอกยายยังไม่เซ็นอนุมัติเลย
อ๋อ
เพราะว่าหน้าใกล้กันมันมันเป็นนามรดกมรดกพี่ชายเขาบอกว่าเขาพี่ชายเขาไม่ตกลงเขาบอกว่าเอาไปตามนี้จะมี
ค่ะ
สัญญาก็ว่าเออให้น้องขอให้มันตรงไปเลยคันนาเนี่ยว่าจะเดินมันค่อยสบายไม่ต้องง่องต้องแง่งไม่ต้องคดต้องเลี้ยวเอาตรงๆไปได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ก็ให้แค่นี้มึงก็เอาเขาบอกว่าอย่างนี้จะว่า
ค่ะ
มันมันมีใบของใครของมันอยู่นะของยายมันสิบหกไร่ของเขามันก็มีฉันบอกอันที่ดินเขาบอกว่าเอา จะมารังวัดยังไงไม่เห็นว่าเอาโฉนดของคุณโน้นโฉนดของยายไปวัดไปแทบแต่กัน
ค่ะ
อืม นี่นะมันมันมันเป็นเราจะไปทำยังไงแต่ว่าเขาให้ใบมายายยังไม่ไม่ไม่เอกสารเลย
อืม
สองสามวันเขาก็โทรมา
ค่ะ
แล้วแล้วปัญหา
เราจะ
ปัญหาของคุณยายพูนคืออะไรครับ
ฮะ
ปัญ
อันนายหลีสุมวล
คุณเอ่อคุณยายได้ยินไหมคะ สัญญาณไม่ค่อยชัดนะคุณยายแล้วปัญหาคืออะไร
ได้ยิน
ปัญหาคืออะไรครับ
คะคุณยายคะ
ปัญหาคือโฉนดของยายมันมีสิบหกไร่เวลาเขาจ้างคนที่ดินมาแล้วว่าเอออยากได้มันมีสิบหกไร่แค่อยู่ในใบ
มีสิบหกไร่ ใช่ไหมคะ
นี่เขาไม่มาวัดเลยเขามาฝังฝังฝังหลักโฉนดเอาซื้อแต่ว่าแต่ก่อนเขาเขาสงสัยเขาแต่ถ่ายทางอากาศหลักโฉนดยังไม่มีใช่ไหมนี่นี่ของยายนี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วปัญหาคืออะไรครับผมผมยังไม่เข้าใจปัญหาของคุณยายเลยฮะ
อืม ยายมีนาอยู่สิบหกไร่
ค่ะ
เออแต่ มันไปถึงไหนถึงไหนยายก็ไม่รู้
อ๋อ คือไม่ไม่ทราบอาณาเขตที่แน่ชัดใช่ไหมคะ
จ้าเขายังเขา
โอเคครับ
อ๋อ
ถ่ายทางอากาศเขาออกโฉนดให้เลยหลักโฉนดยังไม่มี
ค่ะ ไม่มีไม่มีโฉนดใช่ไหมคะตอนนี้
เขา ยายก็ประชุมที่ดินประชุมที่ดินเขาก็ออกมาเขาก็มาฝังหลักโฉนดแต่ว่าเขาไม่รางวัดเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
แต่จ่ายเงินไปแล้วหกพันบาท
ครับ
ค่ะ
อืม
ปัญหาของคุณยายคืออะไรครับเขาออกมาวางหลักโฉนดโดยไม่รังวัดเหรอครับ
จ้า
แล้วก็จ่ายเงินไปแล้ว
เอ อผมผมต้องนำเรียนงี้ว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมารังวัดตอนที่คุณยายไม่อยู่หรือเปล่าครับเพราะการที่เขาจะมา
จ้า ไม่ เขาต้องแนะเราไปไปด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออต้องต้อง
เขาไม่ลากเส้นกระแสเลยเขาออกมาหนทางมันมางอกมันเนี้ยเขาก็ฝังตำโน่นตำโน่นตำโน่นมา แต่ว่าไอ้ไอ้ผู้ชายนี่เขาก็งามมรดกใช่ไหมพ่อแม่แบ่งให้
ต้องต้องต้องนำ
ได้เท่าไหร่ฉันก็ไม่ว่าขอรางวัดให้หน่อยมันมันมันติดบุกทำใบของยายหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผมผมเรียนงี้ครับคุณยายครับ
อืม
ไปทำคำร้องขอรังวัดใหม่ทีแล้วกันครับนะฮะการที่เขามาวางหลักหมุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าครับโดยหลักเกณฑ์เขาต้องมารังวัดแล้วต้องมาวัดพื้นที่เพราะโฉนดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่
จ้ะ
ค่อนข้างจะตรงที่สุดตรงกว่านสสาม นะฮะการที่เจ้าหน้าที่จะมาวางหลักหมุด
มันมันออกมาแล้วแต่ว่ามันเขาสงสัยแต่ก่อนเขาจะเอาถ่ายเอกสารกับนสสามก็ไม่รู้
ครับแล้วคราวนี้
อืม
คุณคุณยายต้องการอะไรครับ
อยากให้มันมันจะมีกี่ไร่นายายน่ะมันจะเต็มไหมเดี๋ยวเขา แซงเอาไปหมดแล้ว
ก็
ยายเลยบอกกรมที่ดินว่าเอา
เป็น
เจ้านายทำไมไม่ ลากเส้นกระแสรางวัดลากของนายนั่นกับนางนี่มา แบ่งแยกกันออกมันได้ไหมยายยังไม่รู้ว่านางยายมันมีสิบหกไร่ แต่มันเต็มหรือไม่เต็มยายก็ไม่รู้อยากให้รางวัดดูจะเอาแค่
ยายครับ
เป็นใบก็พอ
โอเค
ค่ะ
เข้าเข้าใจแล้วครับคุณยายครับประเด็นสำคัญครับคุณยายไปที่กรมที่ดินอีกรอบนะครับ
ฮะ
แล้วไปยื่นคำร้องขอรังวัด นะครับแล้ววัดพื้นที่ที่โฉนดของคุณยายมีเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าพื้นที่มันเต็มสิบหกไร่หรือไม่ แล้วถ้ามันไม่เต็มเนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่ายายมามานะยายยาย มันทำไม่ได้คนก็ไปตกลงกันเองกับคนข้างเคียงเขาบอกอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่ฮะคุณยายครับคุณยายขอรังวัดโฉนดตัวเองได้อยู่แล้วครับว่ารังวัดเลยว่าพื้นที่เนี่ยมันปัจจุบันเหลือครบหรือไม่ พอรังวัดเสร็จปั๊บคุณยายจะรู้เลยว่าใครล้ำที่เราหรือไม่
อืม
พอใครล้ำที่เราเราก็สามารถคุยกับข้างเคียงได้นะครับ
อืม จ้าจ้าจ้า
กลับไปที่กรมที่ดินอีกรอบครับ
ยายก็บอกอย่างนั้นแหละเออไม่ได้ดอกนายนั้นไม่ได้ทำคุณตกลงกันเอง
ค่ะ คุณยายลองพยายามไปติดต่อดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลองลองไปทำอย่างผมบอกนะครับทำได้แน่นอนครับ
เอาเอาทำอย่างนี้นะยายจะจำมันก็ได้พิมพ์เอกสารส่งให้ยายหน่อยนะจะขอบพระคุณมากๆยายก็เจ็ดสิบแล้วนี่
ครับ
ค่ะ ยังไงลองลองติดต่อดูนะคะลองกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่
ครับผมครับ
ช่วงหน้ายังมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจรวมไปถึงเราค้างกันเรื่องของประกันภัยกันอยู่ว่าโอ้โหจะซื้อประกันตรงนี้ต้องดูให้ดีในเรื่องของเงื่อนไขด้วย
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายนะคะที่เบอร์ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า สักครู่เดียวค่ะ